ตำนานเขาอกทะลุ โศกนาฏกรรมแห่งเมืองพัทลุง ณ ใจกลางเมืองพัทลุง มีภูเขาหินปูนลูกหนึ่งที่โดดเด่นเป็นสง่าด้วยลักษณะพิเศษ คือมีโพรงขนาดใหญ่ทะลุผ่านยอดเขา จนเป็นที่มาของชื่อ เขาอกทะลุ สัญลักษณ์ประจำจังหวัดที่ผูกพันกับตำนานโศกนาฏกรรมรักสามเส้า เรื่องเล่าขานกันว่า นานมาแล้วมีหญิงสาวงามนางหนึ่ง เกิดไปมีใจให้ชายอื่น ทำให้สามีของนางเกิดความโกรธแค้น จนเกิดการต่อสู้กันอย่างรุนแรง ในที่สุดฝ่ายสามีได้พลั้งมือฆ่าภรรยาของตนเอง และด้วยความรักความแค้นที่ปะปนกัน เขาได้ควักหัวใจของนางขว้างออกไป จนกลายเป็นภูเขาที่รูทะลุตรงกลาง ราวกับเป็นอกที่ถูกทะลวงด้วยความเจ็บปวด ทุกวันนี้เขาอกทะลุยังคงยืนตระหง่านเป็นประจักษ์พยานแห่งตำนาน เป็นภาพสะท้อนของความรักที่แปลเปลี่ยนเป็นความแค้น และเป็นเครื่องเตือนใจถึงโศกนาฏกรรมที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่ารูทะลุบนยอดเขานั้น คือสัญลักษณ์ของหัวใจที่แตกสลาย หรือเป็นเพียงความมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้น